ครับ
อ่ะนัดกับปิง
ครับ
ในที่สุดก็มาถึง part ที่คู่เราเป็นนักแสดงแล้วเป็นไงบ้าง
คือสำหรับผมผมก็มองว่ามันเป็นโอกาสโอกาสโอกาส ครับคืออย่างที่พี่ชอตเขาบอกว่า การที่เป็นนักแสดงไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนแต่ว่าถ้าไม่มีโอกาสมันก็จะอาจจะไปไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ผมได้รับโอกาสแล้วซึ่งผมดีใจมากๆผม happy มาก
นัดเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้
เอาจริงๆดีใจมาก แต่ว่ามันก็มีทั้งความดีใจแล้วก็ความกดดัน
ๆอืม
เพราะว่าแฟนๆนิยายเขาก็ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็คาดหวังการแบบหลายๆคนคาดหวังแล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่แล้วกันนะครับ
ฮิวใจ
หายเหนื่อยหายเหนื่อยพูดจริงๆหายเหนื่อยหายเหนื่อยเพราะว่าวันนั้นที่ถ่ายอ่ะคือ
มากๆครับ
โหมัน ต้องบอกตรงๆว่าร้อนมากแล้วแบบ ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เลยอ่ะไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เลยแล้วมีทุกซีนทุกฉาก
อืม
มันระอุมากจริงๆ
อืม
เออมันต้อง
อืม
challenge ตัวเองขนาดไหนนัด
อืม
ตอนนี้งงไปหมดแล้วใครคือฉันและฉันคือใครตอนเนี้ย <laughs> ตอนนี้เป็นใครอยู่เนี่ยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วก็ พอรู้ว่าจะเล่นเรื่องเนี้ยก็คือนะก็ไปอ่านการ์ตูนก่อนเลยแล้วก็
ครับ
อย่างแรกคือไปซื้อส้นสูง ก่อนเพราะว่า มันเป็นหนึ่งในแบบ element ที่จะทำให้เราแบบสามารถแบบยืนได้แบบ จะลงจริตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนแรกนี่คือยืนอย่างนี้เลย
<laughs>
คืองงมากว่าเขาประดิษฐ์สิ่งนี้กัน มาใส่ที่เท้ากันทำไมคือมันเดินยากมาก
เออส้น
ใช
ใช่
สูงด้ว่ย
นางฟ้า185
เออ
ตอนนี้เป็นนางฟ้า190 ครับ
เราก็ใส่อยู่ที่ห้องทุกวันเลยเป็น slipper ตอนนี้รองเท้าส้นสูง ตอนนี้คล่องแล้ว
ไม่ต้องฝึกเดิน
ได้เลย จริงๆใส่เต้น Speed of Love ก็ได้นะ คือที่ใส่วันนี้คือ4นิ้วแต่เรามีทั้ง3นิ้ว4นิ้วแล้วเอาไว้เลือกใช่
ไม่ใช่คู่เดียวมีหลายคู่
มีหลายคู่
แล้วก็ที่ไปแฟนมีตกันนะครับก็ไปเดินเลือกช้อปปิ้งที่นั่นแหละครับ
อ๋อไปซื้อที่
แอบไปซื้อรองเท้าส้นสูง
มีไซส์เราด้วยเหรอ
มีไซส์สูงสุดเขาทำถึง45นะครับแต่เราใส่41 Christian Louboutin รองเท้าพื้นแดง รองเท้าพื้นแดงที่ฉันใฝ่ฝัน <laughs> แต่ที่สุดก็ได้ใส่ จริงเหรอนี่ยังไม่ได้เช็ค feedback เลยอะ ต้องขอบคุณทุกคนขอบคุณ
ก็ ครับ ฝากทุกคนช่วยกัน retweet แล้วก็ช่วยกันกดแชร์เยอะๆเลยครับเพื่อ
ไป เดี๋ยวขอถามจริงก่อนกับบทราชนิกูลเป็นยังไงเรา เราต้องเป็นราชนิกูลเลยนะ
ก็ คือก็เป็นคล้ายๆว่าเป็นกับ ราชโอรสของพระมหากษัตริย์แต่ว่าด้วยความที่ยุคสมัยนั้นนะครับเรา
อ่า
มีรสนิยมรักเพศเดียวกันอย่างเปิดเผยทำให้เราอาจจะแบบไม่ได้สืบทอดราชบัลลังก์ แต่ตัวเราเองเราก็มีอำนาจแล้วเราตัวเราเองเราก็แบบมีความแบบ ฮอต ฮอต
ความ
ในเมืองศรีนครศรีมหานครครับครับก็เราก็เป็นการบ้านที่เราต้องกลับมาทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องบท หรือเรื่องการฝึกซ้อม ฝึกฝนตัวเองร่างกายให้หนัก เพื่อที่จะรับบทนี้อย่างแบบ ภูมิใจ
แต่ความเป็นราชนิกูลมันต้องมีเคมีบางอย่างที่จะต้องรู้ว่าเอ้ยเนี่ยคือเจ้านะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ตอนนี้ยังไม่ออกใช่ไหมครับ <laughs> ต้อง
เออยังไม่ออกเจ้าความเจ้ายังไม่ออก
เออ
เออ
ก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีการเวิร์กช็อปอย่างหนักแล้วอย่างที่ผมบอกครับ ผมทำการบ้านแน่นอนและไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
แต่ท่านขุนนี่คือมาเลยนะ
โอ้ยยังไม่ได้
ความสวยเนี่ย
เวิร์กช็อปเลยเราก็แบบ เราก็เต็มที่แต่ว่าเอาจริงๆเลยครับคือได้พี่โอพุ่มกับคือพี่โอจะแบบแนะนำดีมากในกองแล้วก็แบบ
อืมอืม
อะไรที่มันแบบว่าเริ่มจะแบบเอ้ยต้องประมาณนี้ประมาณนี้นะลูกแล้วคือพี่โอจะมีประโยคนึงว่า
ใช่
ลูกสาวเต็มที่ไปเลยอันนี้ปุ๊บมัน ของมันมาเลยอืม
ใช่ครับพี่โอเป็นคนให้คำปรึกษาได้ดีมาก แล้วก็ตัวเขาเองเขาบอกว่าตัวเขาอาจจะเป็นแบบครั้งแรกที่กำกับซีรีส์วายแต่ผมบอกเลยว่าประสบการณ์เขาโชกโชน
อืม
<laughs> เนาะ
พี่โอเลิศจริงอันนี้แบบ
อืมใช่ ครับ
ไป
ก็โลย้อนยุค
อุ้ย
มันเป็นย้อนยุคมันเป็นพีเรียดเรื่องแรกของเชนที่เขาไม่อยากทำด้วยนะแต่เขาต้องมาทำ
ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าครั้งที่แล้วเราถ่ายที่ไหนนะที่เป็น
ก็แถวแถวนอกรอบๆเมืองกรุงเทพครับ
แต่จำได้ว่าไกลมากไกลมาก
เราได้ดูไหมได้อ่าน
อ่านอ่านอ่านครับอ่าน
ได้อ่านครับอ่านแล้ว สนุกมากทุกคนลองไปอ่านกันดูได้
แซ่บ แซ่บแซ่บมากจริงๆเรื่องเนี้ย
ที่พอความเป็นพีเรียดภาษามันจะต้องแบบว่าย้อนไปด้วยไหมหรือยังไง
คือมันค่อนข้างที่จะแบบว่าค่อนข้างที่ทันสมัยเนอะแบบว่ามีเพ่ราะทันสมัยเพราะว่าคนนี้นั่นแหละครับที่เป็นคนย้อนมาแล้วก็ทำให้เมืองศรีมหานครมันแบบว่า
ใช
มีความแบบ modern ขึ้นมาจาก คนคนนี้
อ่าเพราะจริงๆแล้วแบบเมืองเขาเหมือนแบบอยากจะทำให้เหมือนคล้ายๆกับเป็นแบบมีความเป็นเมืองสมมุตินิดนึงนี่เพราะว่าแบบเรามีการแบบเอาสบายผู้หญิงมาบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบใส่รองเท้าส้นสูงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมันเหมือนคล้ายๆเมืองสมมุติที่แบบว่าจะทำให้เราแบบได้ไปแบบโบยบินเงี้ย
อ่ะมีอะไรต่อไหมครับคุณจอย
จากนี้คือ นัดคือจริต ชื่อนัดคือจริตเลย
<laughs> ซึ่งนางก็จริตเลยเหรอ อ่ะก็ได้แล้วแต่ความสะดวกใจ
เราได้ดูกันเมื่อไหร่อะคะ
<laughs> ตอบไม่ได้จริงๆ อันนี้แบบพูดจริงๆแบบวันเรื่องวันยังตอบไม่ได้แต่ว่าที่แน่นอนคือทางช่องวัน31เวลาสี่ทุ่ม15แน่นอน
ครับทุกๆวันศุกร์ 22:15ครับ
ใช่
ตั้งมือตั้งรับกับแฮชแท็กปิงนัทได้ยังไง
ก็ทุกวันนี้ก็เริ่มมีแล้วนะครับ
อืม
อ่า
เริ่มมีแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับพี่นัทหรือแฟนคลับผมหรือว่าแฟนคลับทั้งคู่ช่วยกันปั่นเทรนด์แล้วก็เนี่ยแหละเป็นเหตุผลที่ทำให้พี่ผู้ใหญ่พี่ๆบริหารผู้บริหารแบบตัดสินใจให้เราแบบมีซีรีส์เป็นของตัวเองต้องขอบคุณแฟนคลับมากใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ความแซ่บของปิงนัทจะเป็นยังไงฮะ ในซีรีส์นะ
คือในซีรีส์ในนิยายถ้าทุกคนได้อ่านบอกเลยว่ามันมี service เยอะ
อ่า
มีแบบเยอะแล้วก็ตัวเราเองก็
เอางี้ดีกว่า ดูใน teaser ว่าแซบแล้วของจริงอ่ะ คูณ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 เข้าไปอีกแน่นอนรับรอง double คูณคูณคูณแซบแซบแซบ
ถอดถอดถอด
<laughs>
เราต้องไม่พิสูจน์ไหมปิงอ่ะปิงเราถอดเขาจะถอดขนาดนั้น
ฮะ ครับต้องฟิตต้องฟิตมากครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเล่นออกกำลังกายพักผ่อนกินอาหารแต่ว่าผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่ดีในชีวิตผมแน่นอนคือถ้าสมมุติว่ามันผมสามารถผ่านมันไปได้มันก็จะเป็นประโยชน์กับตัวผม
เออ ตั้งใจ
ครับ
ปิงตั้งใจว่า
ครับ
อุ่นใจไม่ได้ partner ที่ดีอย่าง
โอ้ยแน่นอนเพราะว่า พี่นัทเองก็เป็นคนเก่ง เป็นคนคนหนึ่งในชีวิตที่ผมรู้จักแล้วผมมองว่าเขาเก่ง แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในจุดที่ผมรู้สึกว่าผม happy แล้วก็สบายใจกับเขามาก อะไรนะฮะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่
นัดปิงเป็นไงบ้าง
นัดปิงไม่ได้นะคะอ๋อหมายอ๋ออ๋ออุ้ย
ไม่ใช่ นัดอะปิงเป็นยังไงบ้างใน
ตกใจหมายถึงว่านัดปิงเป็นยังไงบ้างตกใจไม่อุ้ยถ้าเป็นนัดปิงนี่ ใจหายนะเนี่ยไม่ได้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 คือพี่ เฮ้ออุ้ยไม่ได้นะ ถ้าจะถอดสร้อยตัดหัวหนูไปด้วยเลย <laughs> คือพี่ปิงเขาเป็นคนตั้งใจอย่างที่ทุกคนเห็นแหละแบบ ไม่ว่าแบบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าอยากให้เขาปรับปรุงอะไรแบบในกองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ปิงเขาแบบพร้อมรับแล้วเขาแบบ เอากลับไปทำการบ้านเสมอเสมอตั้งแต่แบบเรื่องที่แล้วแล้วเรื่องนี้เขาก็ยังคงความตั้งใจแล้วก็เต็มที่ครับอันนี้แบบการันตีทูการันเตอร์
ก็ที่เราเป็น
<laughs>
partner ที่ดีต่อกันเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เอาฝากผลงานเลยค่ะที่จะได้ดูกันและแน่นอนกัน
โอเค
ครับก็ขออนุญาตฝากผลงานนะครับ Change Original นะครับ ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะครับแล้วก็ Pit Babe ซีซั่น2ครับ
ครับแล้วก็ฝากนะครับปิงนัทด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นยังมีจริงๆอ่ะท่านขุนเนี่ยยังมีอีกนะครับ ต้องฝากน้องป๊อปน้องลีน้องเอตันด้วยนะครับก็ฝากพวกเราแล้วก็ฝาก Change Original 2561ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มาปิงลูก